สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AEY Auto Import นะครับ วันนี้อ้นกลับมาทำหน้าที่ อีก เช่นเดิมนะครับ ก็คือที่เห็นด้านหลังนะครับ ฝูง Mercedes-Benz นะครับ ที่เป็นรถในโครงการ Win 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 นะครับ กับคุณเอ๋นะครับ AEY Auto Import นะครับ วันนี้บอกเลยครับ รถแต่ละคันที่จะมารีวิววันนี้ สภาพแบบสดมาก ๆ เลยนะครับ เอาละฮะ วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับกับทุกท่านนะฮะที่กำลังเข้ามานะครับในวันแรงงานนะครับ ก็จะเป็นวันหยุดของใครๆหลายคนนะครับ แล้วก็ที่เห็นตรงนี้นะครับ วันนี้จะมีอะไรให้ชมกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยที่อยู่ตรงนี้เลยครับคันแรกนะครับ ก็จะเป็น Mercedes-Benz นะครับคันนี้เป็น E200 Coupe นะครับ AMG Dynamic นะครับเป็นรถปี 2018 รถยังไม่จดทะเบียนนะครับ ยังป้ายแดงอยู่นะครับ ถัดมาอีกคันนะครับ คันนี้ครับ จะเป็น Benz C220D นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย เป็นตัว AMG นะครับ เป็นรถปี 2018 ซึ่งบอกได้เลยว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หากันเยอะมากในตลาดมือสองนะครับ ถัดมาครับ อีกคันหนึ่งราคา เขาเรียกว่าราคาจิ๊บจิ๊บนะฮะ คันนี้เป็น E 300 BlueTEC AMG ตัวนี้เป็นตัวประกอบนอกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปี 2013 เป็นรถดีเซลไฮบริดประหยัดน้ำมันสูงสุดได้ 20 กิโลลิตรกันเลยทีเดียว คันนี้ก็น่าสนใจ ถัดมาครับ เป็น E 300โฉมเดียวกัน แต่ว่าคันนี้หล่อครบคันนะฮะ ปี 2013 เช่นเดียวกันนะครับ มีอะไรมาบ้างนะครับ เห็นเลยสะดุดตากระจังหน้านะครับ เป็น diamond grille คันนี้จับตาดูให้ดีนะครับ ราคาก็ดีดีนะครับ คันนี้ครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยเมื่อวานนี้ ถามกันมาเยอะมากเลย CLS นะฮะ คันนี้เป็น CLS 250D AMG นะครับ และตัวนี้เป็นตัวที่ออปชั่น บอกได้คำเดียวว่าท่วมที่สุดเท่าที่ผมเคยขายมาอีกหนึ่งคันนะครับ จับตากันดูให้ดี และสุดท้ายวันนี้ คันสุดท้ายที่จะ พาชมนะครับ บอกได้เลยว่า เป็นรถที่สวยที่สุดในตลาดมือสองอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Harrier นะครับ 2.5L Hybrid นะครับ เป็นรถปี 2015 และคันนี้เป็นสีพิเศษด้วย สีตัวนี้มองจากกล้องเนี่ยผมคาดว่าหลาย ๆ คนคิดว่าน่าจะเป็นสีดำ แต่จริง ๆ แล้วคันนี้คือสีน้ำตาลนะฮะ เป็นสีสั่งพิเศษ เวลาโดนแสงเนี่ยประกายจะออกมาเป็นน้ำตาลเลย เอาละฮะวันนี้มีมาให้ชมทั้งหมด 6 คันด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวอ้นจะพาเจาะลึกแต่ละคันอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับอยู่กันให้จบไลฟ์นะฮะแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะฮะกดแชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจของพวกเราชาว AEY ด้วยนะครับเอาละฮะเริ่มต้นจากคันนี้เลย คันนี้เป็น E200 นะครับ coupe AMG Dynamic นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับจุดเด่นคือไฟหน้าเป็น Intelligent ตัวใหม่แล้วนะครับ และก็กระจังหน้าเป็น Diamond Grille นะครับ ถัดมาล้อครับ ล้อ 19 นิ้วครับตัว AMG Caliper ปั๊ม Mercedes-Benz นะครับ หลังคาแก้วนะฮะ คันนี้หลังคาแก้วนะครับ และก็กุญแจ keyless นะครับ ดูด้านท้ายกันหน่อยนะฮะ ด้วยอารมณ์สไตล์สปอร์ตของ Mercedes-Benz เนี่ยจะออกแบบให้ E 200 Coupe เนี่ยมีพื้นที่ในการใช้งานค่อนข้างเยอะและตัวบอดี้เนี่ยจะค่อนข้างกว้าง ถัดไปครับไปดูภายในกัน ภายในเป็นสีอะไร ว้าวเปิดมาสะดุดตาเลย เป็นสี ดำแดงนะครับภายในพวงมาลัยท้ายด้านล่างตัดด้วยนะ พวงมาลัยท้ายตัดนะครับพวงมาลัย AMG จอ display หน้าเป็นจอรุ่นใหม่แล้วนะครับ แล้วก็คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 40,000 กับ219 กิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้นะฮะยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับยังเป็นป้ายแดงย้ำนะครับยังเป็นป้ายแดงอยู่นะครับ เอาละฮะล่าสุดเนี่ย เคยมีโพสต์ไว้ ว่าราคาอยู่ที่ 3,290,000 บาท วันนี้นะฮะคุณเอ๋จัดเต็มครับโปรโมชั่นสู้โควิดนะฮะ เอาไปเลยส่วนลด 200,000 บาทเหลือเพียง 3,900,000 บาทครับคันนี้ครับใครสนใจทักทายเข้ามานะครับและเดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายนะครับติดต่อกลับนะครับเอาละฮะเชิญคันถัดไปครับ โอ้คันนี้หล่อไม่แพ้กัน เครื่องดีเซลล้วนนะครับ คันนี้มาในโค้ด C 220D AMG นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับ สะดุดตามากที่สุดดูจากไฟหน้าเลย จะเป็น multibeam LED ตัวใหม่นะฮะเห็นไหมฮะเลนจะเป็นสีฟ้าด้านในแล้วก็จะมี LED แยกมา2ตัวนะครับ ตัวนี้คือแบบว่าเป็นเทคโนโลยีที่ ผมว่าค่อนข้างล้ำเลยนะครับและกระจังหน้าก็เป็น Diamond Grille นะครับคันนี้ได้กล้อง360ด้วย นี่ครับได้กล้อง360นะครับ แล้วก็เชิญด้านข้างครับ ล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อลายเดียวกับตัวพวกตระกูล 43 นะครับจะเป็นลายเดียวกันเลยอันนี้ล้อแม็กก็จะเป็น19นิ้ว นะครับคาลิเปอร์สแตมป์ Mercedes-Benz นะครับ หลังคาครับหลังคาแก้วนะ หลังคาแก้ว Keyless Go นะครับ มาด้านท้ายครับ คันนี้มี kick sensor ด้วยนะครับ เนี่ยครับแต่ว่ากุญแจจะต้องอยู่ที่ตัวเราเวลาเรา kick sensor แล้วก็แตะเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บท้ายมันก็จะเปิดนะครับแต่พอดีกุญแจไม่ได้อยู่กับตัวอ้นนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะ เห็นไหมฮะ ปิดได้แล้วก็ปิดพร้อมล็อกนะครับคันนี้ออปชันถือว่าท่วมที่สุดเลย นะครับเอาละฮะดูภายในนะครับ เบาะเป็นสีดำล้วนนะครับ พวงมาลัยท้ายตัด พวงมาลัยท้ายตัดนะครับและก็เครื่องเสียง Burmester นะฮะ แล้วก็คอนโซลตรงกลาง คอนโซลตรงกลางเป็น Kevlar คันนี้ วิ่งมาเพียงแค่ 49,672 กิโล นะครับคันนี้เป็นรถปี 2018 และคันนี้มีออปชันให้เลือกอยู่2ออปชันนะครับ เชิญครับ ออปชันแรกนะครับสามารถที่จะ เขาเรียกว่าซื้อดาวน์นะครับในราคา 799,000 บาทนะครับ และก็ผ่อนนะครับ อีก34งวด งวดละ 21,262 บาทนะครับ ตรงนี้แล้วก็มียอดบอลลูนก้อนสุดท้ายอีก 1,011,500 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับหรือบางคนบอกว่า ไม่เอาอะอยากจะจัดใหม่นะครับคันนี้ก็ราคานะครับอยู่ที่ 2,390,000 บาท นะครับถ้าจัดไฟแนนซ์ใหม่คันนี้ใช้เงินดาวน์แค่ 290,000 บาท ผ่อนสูงสุดได้72งวดนะครับตกเดือนละ 36,661 บาทนะครับเอาละฮะใครสนใจคันนี้นะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายนะครับติดต่อกลับไปนะครับ C220D AMG ปี 2018 ถัดมาครับ คันนี้ฮะบอกได้เลยว่าหล่อเฟี้ยวเลย เป็นตัวประกอบนอกนะครับ ตัวประกอบนอกกับตัวประกอบในต่างกันยังไงต่างกันที่ออปชันนะครับ เห็นเลยนะครับเดินเข้ามา ที่ล้อฮะ ตัวประกอบนอกเนี่ยล้อจะได้19นิ้ว ตัวนี้จะเป็นล้อ19นิ้วนะครับ และถัดมาครับตัวประกอบนอกครับ จะมี Keyless Go Keyless Go หลังคาแก้วนะครับ เชิญด้านในครับ พวงมาลัยท้ายตัดนะครับ แล้วก็มี push start คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 83,804 กิโล นะครับ คันนี้เป็น 300 E 300 BlueTEC นะครับ ก็คือเป็นดีเซลไฮบริดประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ 20 กิโลลิตร อันนี้คือตัวเลขของคนใช้งานจริงนะ ไม่ใช่เป็นสเปคนะ คันนี้ได้เครื่องเสียง Harman อันนี้ตัวประกอบนอกได้เครื่องเสียง Harman Harman Kardon นะ แล้วก็มีจอหลังให้ด้วยนะครับ มีจอหลังให้อีก2จอ อันนี้ติดมาจากโรงงานนะ ไม่ได้มาติดตั้งเพิ่มเองนะครับ ฝาท้ายต้องเป็นไฟฟ้า นี่ครับ ฝาท้ายไฟฟ้า ออกที่ AEY นะครับ คันนี้ <coughs> เอาละฮะ คันนี้เงื่อนไขดีมาก เห็นออปชั่นล้นๆแบบนี้นะฮะ คันนี้ ให้ข้อเสนอพิเศษสุดเพียง เป็นขายดาว 90,000 บาทนะครับ และก็ผ่อนต่อเนี่ยเดือนละ 27,820 บาท 46 งวด นะครับ ใครสนใจคันนี้ก็ทักทายเข้ามานะครับ คือซื้อในเงื่อนไขดาวคือคุ้มมาก เพราะว่า 1 คุณไม่ต้องไปเสียแวต 7% 2 ดอกเบี้ยเนี่ยก็ได้ดอกเบี้ยเดิมนะครับ ไม่ได้เป็นดอกเบี้ยเรทใหม่นะครับ คันนี้ถือว่าคุ้มมาก นะฮะถัดมาอีกหนึ่งคันครับโหจอดคู่กันเลย ขาวไปแล้วนะฮะ อันนี้สีดำนะครับ คือ คันนี้โดนมากๆ <coughs> เป็น E 300 BlueTEC AMG นะครับ ตัวนี้เป็นตัวประกอบไทย แต่ได้ชุดแต่งเพิ่มเติมและสภาพไมเลจค่อนข้างต่ำเลยนะครับ ดูเลยฮะ อันนี้กระจังหน้านะครับ เป็น Diamond Grille เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แล้วก็ล้อเป็นตัว AMG ลายล่าสุดเลยนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อ 19 นิ้วนะครับ แล้วก็ Keyless Go มี Keyless Go ด้วยนะ หลังคาแก้ว นะครับ มาดูกันด้านท้ายครับ ตัวนี้ได้สปอยเลอร์หลังเป็น Kevlar คาร์บอน Kevlar นะ <coughs> ปึ๊บ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้จังหวะผม ไปโดนนะครับ ตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้า เอาละครับไปดู mileage กันอยู่ที่เท่าไหร่ คันนี้ผมถือว่าคุ้มมากนะ ข้างในก็เลี่ยมเลย นะครับ คันนี้วิ่งมาแค่ 63,944 กิโลนะครับ ภายในสะอาดแล้วก็ ค่อนข้างเลี่ยมนะครับ มีแต่งตัว AMG โลโก้นะฮะ อยู่ที่ตัวปุ่มจอยสติ๊กเนาะ แล้วก็แผงลายไม้ ลายไม้จะเป็นลายไม้ดำ อันนี้ก็จะได้ เขาเรียกว่าอีกคนละแนวนะครับ <coughs> เอาละฮะถัดมา มาดูกันว่า คันนี้มีเงื่อนไขอะไรดีๆเด็ดๆนะครับ อันนี้เป็นรถปี 2013 นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนะครับ204แรงม้านะครับราคาอยู่ที่ 1,250,000 บาทนะครับ แล้วก็ใช้เงินดาวน์เพียงแค่ 250,000 บาท ผ่อนนะครับ เดือนละ 18,330 บาท 72 งวดนะครับเท่านั้นนะครับคันนี้คือแบบผ่อนน้อยมากๆนะครับสบายๆ ใครสนใจทักทายเข้ามานะครับ เอาละฮะคันนี้ครับเพิ่งเข้ามาสดๆเลย ถือว่าเด็ดมาก <coughs> เรามาดูกันครับ CLS 250 คันนี้เป็นปี 2011.12 นะครับ แล้วก็ ล้อได้ล้อ 19 นิ้ว ตัวนี้เป็นตัวประกอบนอกนะครับ ล้อ 19 นิ้วนะครับ หลังคาสลูปนะครับ มาดูด้านท้ายครับ ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย นะครับ เดี๋ยวเชิญด้านข้างครับ เข้ามานะครับ ภายในนะครับ หนังก็จะออกเป็นสีออกเป็นสีดำอมม่วงนิดๆนะครับ พวงมาลัยท้ายตัดนะครับเบาะตัวนี้เขาเรียกเบาะ dynamic คือจะปรับ lumbar ได้ปรับ บีบน่องได้ปรับบีบหลังได้นะครับเบาะตัวนี้ นะครับ แล้วก็ ไหนๆฟังก์ชันละผม ให้ดูฟังก์ชันคันนี้ คันนี้ถือว่าออปชันท่วมมากๆนะครับ วิ่งมาแค่ 89,694 กิโลเท่านั้นเห็นไหมฮะ แล้วก็ไหนๆดูที่หน้าปัดนะฮะเดี๋ยวให้ดูออปชันเพิ่ม คันนี้ จะมีออปชันเพิ่มขึ้นมา เอาละฮะแต่ก็มาดูเลยครับ จะมีระบบเตือนในการขับขี่ระยะทางไกลนะครับ มี blind spot นะครับคันนี้มี blind spot มี lane keep นะครับรักษาเลนนะครับ แล้วก็คันนี้ยังมี Night View นี่ครับ Night View แต่ Night View เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเป็นเวลากลางคืน เห็นไหมฮะเขาบอกเลยว่า จะทำงานก็ต่อเมื่อเป็นเวลากลางคืนเท่านั้นแล้วก็ ที่ เห็นเลยเครื่องเสียงได้ Harman โหออปชั่นคันนี้คือแบบ ผมบอกเลยว่าท่วมมากๆเลย เนาะ รถปี 11.12 นะครับ ออปชั่นล้นๆแบบนี้ นะครับ วิ่งมาแค่ 80,000 โล เอางี้แล้วกันฮะคันนี้ จัดโปรสู้โควิดแล้วกันนะฮะพี่เอ๋สั่งมา เอาไปเพียงแค่ 1,490,000 บาทครับคันนี้ครับใครสนใจทักเข้ามาครับเครดิตดีๆเดี๋ยวดันยอดจัดให้ครับไม่ต้องห่วงเลย ราคานี้ถึงบอกได้เลยครับราคาตาแตกฮะในตลาดนะ สวยมากอ่ะ สุดท้ายท้ายสุดวันนี้ คันนี้ถือว่า ตั้งแต่ผมขาย Harrier มือสองมาเนี่ยถือว่าเป็นรถที่สมบูรณ์ ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับคันนี้เป็นรถปี 2015 นะครับเป็นเครื่อง 2.5L ไฮบริดนะครับคันนี้เนี่ย ได้อะไรบ้าง นะครับ เรามาดูกันเลย นะครับเชิญด้านในครับ เฉดนี้จะเห็นแล้วว่าออกเป็นสีน้ำตาลเห็นไหม จะออกเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ ด้วย body รูปทรงเนี่ยคือออกเป็นสปอร์ต SUV นะอันนี้นะครับ แล้วก็ คันนี้เป็นเจ้าของมือเดียวออกสดนะครับ แล้วก็วิ่งมาเพียงแค่เราไปดูกัน นะครับเชิญดูด้านในก่อน คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 56,143 กิโล เบาะไฟฟ้านะ เบาะไฟฟ้านะครับ ดูดิพลาสติกยังไม่แกะออกเลยอะครับ พวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็คันนี้ มีออปชั่นเชิญครับ อันนี้คือรักษาเลนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เรดาร์ cruise นะครับ เวลาเรากดเรดาร์ cruise เนาะ โทษที ต้องกดปุ่มนี้ก่อน นะครับพอกดเสร็จปุ๊บเรดาร์เขาจะบอกว่าเรดาร์ ready แล้วก็กดปุ่มนี้ตาม เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นล็อกความเร็วของคันหน้า คันนี้มี option นี้และ หลังคาครับหลังคา คันนี้เป็นหลังคา panoramic นะฮะหลังคาแก้ว นะครับ โอ้โห option ล้นมากเครื่องเสียง Alpine นะ เฉพาะเครื่องเสียงอย่างเดียวเนี่ยผมว่านี่ฮะโลโก้ Alpine เฉพาะเครื่องเสียงอย่างเดียวผมว่ามีเฉียดเฉียดแสน นะครับ โหสภาพแบบกิ๊บมากเลย นะฮะ แล้วก็ตรวจสอบสภาพแล้วคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุเฉี่ยวชน หนักใดๆเลยนะครับ รถสภาพแบบสวยมากเลยนะครับ ไหนพูดถึงเฉี่ยวชนหนักแล้วพาไปดูนะฮะ โอ้ยดูห้องเครื่องนะฮะ คือสะอาดแบบเลี่ยมมากอ่ะ เจ้าของเดิมเนี่ยผมว่า น่าจะเป็นคนรักษารถมากเลยนะครับ ดูนะฮะ เลี่ยมๆเลยนะฮะแต่ละจุด เนี่ยครับดูสภาพ คือสวยมาก โหสภาพนี้ผมว่า หายากอะครับ แล้วก็เจ้าของมือเดียวด้วยนะออกสดวิ่ง 50,000 กว่าโล คันนี้พี่เอ๋สั่งลุยมาแล้วนะว่า จัดโปรพิเศษแล้วกันนะครับถ้าสภาพสวยๆอย่างนี้ราคาท้องตลาดน่าจะต้องมี 1,290,000 บาท คันนี้พี่เอ๋สั่งลุยครับสู้โควิดครับจัดไป 1,190,000 บาท เท่านั้นครับใครสนใจหา SUV พร้อมใช้สภาพแบบ ในแบบผมบอกเลย ว่าคันนี้คุ้มค่ามากๆนะครับ เอาละฮะเรามาถึงตรงนี้ผมเชื่อเลยนะฮะว่าหลายๆคนเนี่ย ก็ อยากที่จะจับจองเป็นเจ้าของแล้วนะครับทีนี้ตอนนี้ติดต่อได้จากช anel ไหนได้บ้างนะครับโทรเข้ามานะครับ02นะครับ587 4666นะครับ แล้วก็โชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่กม.14นะครับรามอินทรากม.14ใกล้ๆกับแยกมีนบุรีนะครับถ้ามาจากรามอินทราก็อยู่เชิญใต้สะพานเจอโชว์รูมเราเลยอยู่ด้านซ้ายมือ นะครับแล้วก็วันนี้นะใครที่ไม่ได้ไปไหนนะครับก็อยู่บ้านนะครับแล้วก็เลือกชมนะฮะ รถสวยๆจาก AEY Auto Import นะครับแล้วก็ ใครสนใจคันไหนทักทายมานะครับอยากจะเข้ามาชมรถคันไหนปุ๊บ เดี๋ยว มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับพรุ่งนี้เปิดทำการปกตินะครับใครสนใจแวะเข้ามาดูมาเลือกเทสได้นะครับ เอาละฮะวันนี้อ้นนะฮะก็ ทำหน้าที่ในการมารีวิวรถมือสองนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตกันเนี่ยก็จะทยอยมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกัน ใน Live หน้านะครับวันนี้ ลาไปก่อนแล้วก็รักษาสุขภาพนะครับดูแลตัวเองกันดีๆนะครับวันนี้อ้นกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายเชิญชมรถต่อครับผม